อันนี้เราทำแท่น ขอบรอบพระธาตุเจดีย์นะครับ จะเป็นหยักๆอย่างนี้นะฮะ หยักๆแบบนี้นะครับ แล้วมันจะมีขนาดที่จะไม่เท่ากันนะครับ ขนาดนี้ขนาดนี้อันนี้สิบเซนแปดเซน หกเซนจนไปถึงห้าเซนนะครับ ยาวรอบพระธาตุเลยนะครับ แล้วถ้าเรามานั่งซอยมือนะครับคงจะไม่ไหวนะครับ แล้วอย่างนี้จะต้องซอยให้เท่ากันทุกแผ่นนะครับ แล้วผมซอยแบบไหนนะครับเดี๋ยวช่างใจจะอธิบายให้ดูนะครับว่าเราใช้อะไรมั่งนะครับ ถึงจะออกมาได้เท่ากันทุกแผ่นนะครับ สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ทุกท่านได้อยู่กับช่อง Chaiyaphan Channel นะครับหรือว่าช่างชัยนะครับวันนี้ผมได้มานอนที่หน้างานนะครับหน้างานอยู่ที่วัดนะครับบนป่าบนดอยหน่อยนะครับ ผมจะมาทำแท่นรอบพระเจดีย์นะครับแล้วก็เป็นแบบหยักๆอย่างนี้นะฮะก็คงจะใช้เวลานานเหมือนกันนะครับวันนี้ผมจะมาแนะแนวนะครับบอกว่าแนะแนวให้ ช่างทั่วๆไปที่เรา ทำช่างหินอ่อนนะครับที่เราทำซอยเป็นหินแผ่นเล็กๆเนี่ยนะครับว่าเราถ้าเราไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือเราก็ซอยมือก็ได้นะครับ แต่มันก็ใช้เวลาหน่อยนะครับซอยมือมันอาจจะไม่ตรงนะครับ เพราะว่าการที่เราตั้งแบบนี้มันจะต้องใช้ให้ ตรงเป็นเท่ากันกับทุกแผ่นนะครับเพราะมันเป็นหยักยาวนะครับ แล้ววันนี้ผมจะซอยแบบไหนนะครับเดี๋ยวผมจะ อธิบายให้ดูนะครับว่าผมใช้อะไรมั่งนะครับในการทุ่นแรงนะครับและให้หินเขาออกมาแบบได้เท่ากันทุกแผ่นนะครับ และนี่นะครับ คือแท่นที่ผมตั้งนะครับเพื่อไว้ซอยเป็นแผ่นเล็กๆนะครับ จะเอาขนาดไหนก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับว่ามีอะไรมั่งนะครับ จะมีไม่กี่อย่างนะครับก็คือ เราก็แค่ใช้แผ่นหินนะครับแผ่นหินสามแผ่นนะครับ ซึ่งแผ่นใหญ่หนึ่งแผ่นนะครับ จะมีแผ่นใหญ่นะครับหนึ่งแผ่นนะครับไซส์อยู่ประมาณสักหกสิบ หกสิบก็ได้นะครับหาเอานะฮะ ซึ่งผมก็หามาจากที่ร้านนะครับ แล้วก็แผ่นกลางนะครับ แผ่นกลางจะอยู่ที่ประมาณสักสามสิบ หกสิบ หรือจะใช้เป็นยี่สิบ หกสิบก็ได้นะครับแล้วแผ่นที่สามก็คือแผ่นเล็กนะครับ แผ่นเล็กนี้จะต้องยาวหน่อยนะครับ จะเอาไซส์ขนาดไหนก็ได้นะฮะ แผ่นเล็กนี้เราจะถอดได้นะครับถอดเพื่อเป็นการขยับนะครับว่าเราต้องการซอยแผ่นเล็กหรือไซส์เล็กไซส์ใหญ่ไซส์เล็กขนาดไหนเนี่ย ตัวนี้เราจะ ขยับได้นะครับถอดในตัว ปากกาตัวหนีบนะ ตัวหนีบออกแล้วเราก็ค่อยขยับนะครับ ที่ใช้หลักๆเลยก็จะมีตัวตัวหนีบนะครับ ตัวปากกาหนีบนะครับ ซึ่งแผ่นใหญ่แผ่นที่หนึ่งนะครับ กับแผ่นที่สอง เราจะวาง หนีบตัวแผ่นหนึ่งกับแผ่นสองให้เขาติดกันเลยนะครับ ให้เขาติดกันเลยนะครับ ไม่ให้เขาขยับนะครับ เพื่อให้เขาเป็นฐานไปเลยนะฮะ แผ่นที่สามเราถึงจะขยับเอานะครับ ขยื่นเอานะฮะ ตามขนาดนะครับ ซึ่งเราจะใช้งานยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองวางให้ดูนะครับ หินอ่อนที่เราจะซอยนี่จะเป็นหินสามสิบ สามสิบนะครับ แล้วผมก็จะวางแบบนี้นะฮะ แผ่นแรกแผ่นสองให้เขาวางประกบกันเพื่อตัวนี้เป็นฉากนะครับ เราก็ใช้ตัวนี้มา แล้วเราก็ดัน ให้สนิทกับตัวแผ่นที่สองเลยนะครับ ตัวฉากนะครับ แผ่นที่หนึ่งนี่คือเป็นเพียงแค่แผ่นรองเฉยๆนะครับ เมื่อเราวางตัวนี้ชิดกับแผ่นที่สองให้เขาได้เป็นฉากแล้วนะครับ แล้วก็หาแผ่นแผ่นหินมาล็อกล็อกไว้นะครับ เพื่อเวลาเรา ดันเครื่องไปหินเราจะไม่ดันไปหน้านะครับ จะไม่ขยื่นนะครับ เราก็ใช้เครื่อง ปกตินะครับ เราไม่ต้องทำอะไรเนี่ยอย่างเช่นอย่างนี้ครับ เราใช้ตัวแท่นเครื่องตัวนี้ไปชิดกับตัวแผ่นที่สามนะครับ อันนี้ผมวัดขนาดไปเรียบร้อยนะครับ วางอย่างนี้นะฮะแล้วเราก็ค่อยดัน ดันแบบนี้ไปนะครับ ไปตามแนว หินตัวนี้นะครับ แล้วตัวนี้จะออกมาแบบตรง ทุกแผ่นเลยนะครับ ซึ่งเครื่องตัวนี้นะครับ เราปรับเขาได้นะครับ ปรับอย่างนี้ได้นะฮะ เราก็ต้องดูว่าหินน่ะมันหนาแค่เท่าไหร่นะครับสองเซนเราก็ต้องปรับ สักสองเซนสองมิลอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วเราก็ล็อกตัวนี้ แล้วเราค่อย วางทาบกับแผ่นหินไปเลยนะครับ แล้วเราก็ดันเข้าไปอย่างนี้นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ จนสุดแผ่นนะครับ แล้วการที่เรา ดันเครื่องนะฮะกับหินนะครับ ซึ่งตัวนี้เขาเป็นเหล็กนะครับ เขาเป็นเหล็กนะฮะ เวลาเขาขูดกับหน้าหินเนี่ย หินจะเป็นรอยนะฮะ จะไม่สวยนะครับ เราจะทำยังไงนะครับ ผมใช้เป็นตัวสกอตไบรท์นะครับ วาง แทบไปข้างหลังตัวนี้นะครับ แล้วก็ดันไปกับแผ่นหินนะครับ เพื่อที่ป้องกันไม่ให้แผ่นหินนั้นเป็นรอยนะครับ แบบนี้นะครับ เราก็ดันไปนะครับ แล้วหินจะออกมาแบบไม่เป็นรอยนะครับ และนี่นะครับ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ทุกๆแผ่นนะครับ แล้วเขาก็จะได้ตรงกันนะครับไม่ว่าจะเป็นขนาดเล็กขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็ต้องทำแบบนี้นะฮะ ครับผมก็ได้จบลงไปแล้วนะครับ ตามขั้นตอนที่ผมได้อธิบายให้ฟังนะครับ ว่าว่าการทำแท่น ไม่มีอะไรมากครับ ก็หินสามแผ่น แล้วก็ปากกาตัวหนีบนะฮะถ้าเรา ใช้ตัวแท่นซอยแบบนี้นะครับ ก็จะดีไปอย่างนะครับ ดีมากเลยแหละฮะว่าการที่เราซอยหินออกมาได้เท่ากันทุกแผ่น แล้วเวลาเราจะทำงานขั้นตอนต่อไปเนี่ยมันจะง่ายนะครับ ถ้าเราซอยมือมันไม่ตรงไม่เท่ากันเนี่ย แล้วขั้นตอนที่การเราติดตั้งไปเนี่ยมันจะระดับจะ ต่างนะครับ ต่างจากที่การที่เราซอยแบบนี้ อาจจะเพี้ยนไปก็ได้นะครับ ระดับครับวันนี้ก็ได้จบขั้นตอนไปแล้วที่ผมได้ได้อธิบายแล้วก็ แนะแนวให้ทุกท่าน ได้ชมกันนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชม วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ ต้องลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ
ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Chaiyaphan Channel ด้วยนะคะ บ๊ายบาย